สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์
ขนมปังไส้กรอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าเรียกสั้นๆนะคะ
ขนมปังไส้กรอกนะคะ โอเค มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ก็จะมีไส้กรอก
ไส้กรอก
ทุกคนจะเอาเป็นไส้กรอกอะไรก็ได้นะคะ
แต่ดาริเรื่องมาแบบเป็นไหนคะ
ชีสกับ
butter ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แล้วอะไรอีกคะ มีอะไรคะ
แล้วก็มีผักค่ะ
ผักสดนะคะ มีขนมปังนะคะ แล้วก็มี ซอสมะเขือเทศ แล้วก็มายองเนส
นี่เลย
ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อไส้กรอกได้แล้วนะคะ เราก็จะดับไฟค่ะ
ดับยังไงอะ
ดับไฟนะคะ
อันนี้อันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ดับนะคะ เพราะว่าหนูดับไม่เป็น หนูกลัวไฟ
โอเคค่ะค่ะค่ะ
มากมากมากเลย
โอเคค่ะ
หยิบ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ลุย โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
จะลองให้ผู้คุณคุณที่คนที่ถ่ายนะคะกิน
โอเคค่ะ อ่ะ พับเลยค่ะ
เพราะเขาเหนื่อย
พับเลยค่ะ ฟึบ โอ้โห ปิดสนิทไหมคะ